สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ปี 2496 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่น 2 หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ปี 2506 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระชัยท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม พิมพ์คอหนอก เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านฉิมวัดพรานุภาพ ปี 2476 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแจ๋ววัดโพเฉลิมลักษณ์พิมพ์หน้าแก่ปี 2502 เนื้อกระไหลเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับ พระบูชาพระแก้วมรกตวัดพระแก้วหน้าตัก 5 นิ้ว ปี 2534 เนื้อหยกแคนาดา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระชัยวัดท่านเจ้าคุณผลวัดหนังพิมพ์เขื่อนใหญ่ประมาณปี 2470 ถึง 2480 เนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกท่านเจ้าคุณผลวัดหนัง ปี 2509 เนื้อฝาบาท มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนใบโพหลังยันนะมหาเศรษฐีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ปี 2523 เนื้อผงเกสร มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อเสาห้าหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน ประมาณปี 2472 ถึง 2475 เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ